นี่คือ วัดนะคะ
พอดีเลย สนใจไหมจะถ่ายให้เร็ว
พี่หนุ่ยไปไหม อะไรคะ
ไปไหน ไม่เอาพอแล้ว
นี่เป็นวัดที่ อยู่วัดเก่าแก่ อายุเป็นพันๆปีนะคะ ของกลางเมือง ฮานอยค่ะ อยู่ใกล้กับทะเลสาบ แล้วก็เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวต้องมา เช็คอิน แป้งเองพยายามจะเก็บบรรยากาศทุกอย่างให้ได้หมดนะคะ แต่ในความเป็นจริงนั้นบางอย่าง คลิปวิดีโอก็ไม่สามารถ บันทึกได้ นะ <laughs> อะไรเหรอคะ ความสุขไหมคะ ความสุขบางทีก็ ไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่า เราสัมผัสได้ว่าความมีความสุขขนาดไหนกับการได้เดินทางท่องเที่ยว โดยที่ไม่ต้องใส่ใจอะไรรอบตัวมากนัก คุณควรใส่ใจคนที่อยู่ในชีวิตใครบ้าง ผู้ให้กำเนิด ผู้ร่วมชีวิต ครอบครัว ที่เหลือ คุณไม่ต้องใส่ใจค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะ เป็นอะไร พวกเขาก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับชีวิตเรานะคะ อาจจะเพิ่มเติมตรง ผู้ที่เราให้ความเคารพครูบาอาจารย์นะ แล้วก็จงมั่นใจในศีล ถ้าคุณมีศีลห้า แปลว่าเรามีความสุขได้เสมอค่ะ
你看他不让你拍，叫叫我帮他拍。
เราสงบได้แม้ท่ามกลางเสียงวุ่นวายแบบนี้ค่ะ ถ้าใจเราสงบจริง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สงบ ต่อให้คุณอยู่ในความเงียบ คุณก็ไม่มีความสงบ และขอหยุดตรงนี้เพื่อจะกราบ ขอพรพระ นะคะ ส่งจิตส่งใจมากราบพระพร้อมๆแป้งนะคะ ไปด้วยกันค่ะ